ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้าค่ะ เช้ามาก็อากาศหนาวเย็นค่ะ พืชผักก็เลยงามแบบนี้ค่ะ สายๆมาก็ร้อนค่ะ เช้าเช้ามาป้าบัวก็นี่ มาเปิดน้ำประปา ฉีดพ่นค่ะ ฉีดพ่นเพี้ยอะไรเนี่ย ให้กระจุยกระจายเลยค่ะ เห็นไหมต้นโน้มไปแบบนั้น คือเช้าเช้ามานี่น้ำหมอกมันจะเกาะ ตามใบผัก แล้วก็ ฉีดพ่น เพี้ยแมลงออกไปแล้วก็น้ำหมอกจากใบไม้น้อมก็ลง ใส่ ต้นไม้แล้วก็น้ำจาก ประปาเนี่ยมันก็จะเย็นค่ะรดพืชผักก็จะได้งามค่ะเนี่ยค่ะ อากาศเย็นค่ะเช้าเช้ามาอากาศเย็นกลางคืนก็เย็น ดูสาระเหน่ป้า ได้ความเย็น งามค่ะ งามงาม ผักแพรวก็กำลังงาม สวนครัวน้อยๆเดิมๆค่ะ สวนครัวน้อยๆเดิมๆของป้า อันนี้หอมแบ่งที่ป้าปลูกทีหลังก็กำลังงามค่ะ ป้าใส่ขี้ไก่ขี้เก็บ นี่ ใส่ขี้ไก่ขี้เก็บ หอมแบ่งนี่ชอบมากเลยค่ะ เป็นขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้หมู ขี้หมูแห้งชอบมาก นี่ค่ะ สาระเน หอมมาก เนี่ยค่ะ ยามเช้าเช้า ผักชีลาว ชีลาวก็ ป้าก็ถอนไปกินเนาะ ถอนต้นเล็กไปกินเอาไว้ต้นใหญ่ กำลังออกดอกค่ะ ดอกนี่ใส่แกงอ่อมอย่างอร่อยเลยค่ะ ดอกผักชีลาวใส่แกงอ่อมนี่จะอร่อยมาก นี่ ผักชีป้อมต้นหอม ค่ะ วันนี้ป้าบัวจะปลูกเตยหอมค่ะ วันก่อนป้าบัวต้ม ต้มอะไรนะ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แล้วทีนี้ไปขอ ขอใบเตยจากเพื่อนบ้านมา ก็เลยขอต้นเขามาปลูกเลย นี่ จ้าเรามาปลูกเตยกันค่ะ เป็นเตยหอม ป้าจะปลูกใส่ ถุงปุ๋ยไว้ก่อน แล้วค่อยขยับขยายหรือว่าหาตะกร้ามาใส่เพราะว่า เตยเนี่ยเขาต้นสูงแล้วก็รากเขายาวค่ะ มาดู นี่ค่ะ รากของเขาก็เตรียมออกแล้ว เป็นตุ่มๆนี่รากเตย นี่ก้านของเขา เนี่ยค่ะป้าก็ตัด นี่ค่ะ นี่ รากของเขาตุ่มๆ ถุงปุ๋ยมันยาวเนาะป้าไม่มีดินดินมีนิดหน่อยป้าก็เลยเอาใบกล้วยแห้งกับฟางใส่ ถุงค่ะ ยัดใส่ไปแล้ว ถ้ามัน ทรุดลงไปมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเตยเนี่ยรากเขายาว เราก็เอาดินใส่ ใส่เสริมลงไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นแกบเป็นขี้ไก่นั่นแหละค่ะป้าก็จะใส่ ใส่ลงไปเลย อันนี้ดิน ดิน อ้าว กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปเลย ยิ่งแน่นยิ่งดีค่ะ เป็นเตยหอมค่ะ นี่อ้าวรดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ น้ำให้ชุ่มฉ่ำ อันนี้เป็นกาบของเขา ใส่ลงไปคุม กาบกาบ คุมคุม รดน้ำให้ชุ่มอุ้ยหอมหอม หอม หอมเตยหอม สมัยโบราณนี่คนโบราณเขาก็จะปลูกไว้ตามรางน้ำที่เรา น้ำชะล้างหรือ น้ำ ที่เราล้างเท้าขึ้นบันไดเขาจะปลูกไว้เพราะว่าดับกลิ่นเพราะว่ามันมีกลิ่นหอม เนี่ยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ปลูกติดบ้านไว้ค่ะนี่ค่ะปลูกใส่กระถางปลูกใส่อะไรก็ได้ค่ะถ้าเราปลูกใส่กระถางนี่คือเรา อันนี้ได้เนาะควบคุมการเจริญของเขาได้ถ้าปลูกลงดินนี่น้ำชุ่มไปถึงไหน ขยายไปถึงนั่นขยายเร็วมากงามค่ะ เป็นเตยหอมนะคะ ปลูกใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวหาตะกร้าหาอะไรมาใส่ อนุบาลไว้ก่อนนี่ค่ะ สองต้น เตยหอมเตยหอม ต้มน้ำเต้าหู้หรือทำข้าวต้มขนมอะไรนี่ก็ตัดไปใส่สองสามใบ จะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกอันนู้นบ้างอันนี้บ้างค่ะสวนครัวน้อยๆทยอยปลูกเรื่อยๆค่ะ ทยอยปลูกเรื่อยๆสวนครัวน้อยๆของป้าบัว ปลูกไว้กินไว้ ทำกับข้าวกับปลาทำข้าวต้มขนม เนาะสวนครัวน้อยๆปลูกไว้ค่ะไม่เสียหายอะไร รดน้ำตอนเช้าตอนเย็น รดน้ำตอนเช้าตอนเย็นดูแลเอาใจใส่ เป็นปุ๋ยเป็นดินก็ซื้อเอา ซื้อเอา ตอนนี้ป้าบัวก็เตรียมทำปุ๋ยปุ๋ยหมักไว้ เป็นฟางเป็นขี้วัวเป็นขี้เก็บหมักไว้เพื่อไว้ปลูกของพวกนี้ล่ะค่ะปลูกทีละอย่างสองอย่างปลูกไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ป้าก็จะ ให้ลุงเขาย้ายสังกะสีย้ายไม้ออกไปป้าก็จะเคลียร์พวกนี้ เนี่ยค่ะจะปลูกใส่ให้เต็ม ก็จะเป็นสวนครัวน้อยๆแล้วก็ มีความสุขค่ะมีความสุขที่ได้ปลูกมีความสุขที่ได้กินของของตัวเอง มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ซื้อนะมันก็ซื้อ แต่อันไหนที่ว่ามันมีอยู่หลังบ้านเราเราก็มาเก็บเอาเป็นกะเพราโหระพา เนี่ยค่ะตั้งองค์ตั้งโออะไรพวกเนี้ยใบหอม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเก็บหลังบ้านเราเนาะอันไหนเราไม่มีเราก็ซื้ออันไหนมีเราก็ไม่ซื้อแค่นี้แหละค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปลงดินฝรั่ง ค่ะวันนี้ก็พาชมพืชผักสวนครัวแล้วก็ปลูกปลูกเตยหอมค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยฝากกดติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ป้าขอขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ